ทักทายสบายดีเนาะ สบายดีตอนเช้าๆเนาะ สบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อันนี้ก็ หลังจากเกิดลูกได้สิบหกมื้อเนาะ สิบหกมื้อผ่านไปแล้ว หลังจากที่กินนมหอบเช้าไปแล้วก็ นุ่งเคิงเนาะก็นอน เพิ่นก็นอนเนาะ ตอนสายๆพู้นแหละเนาะสิตื่น อืม มากินนมอีกเนาะ มื้อนี้อากาศก็สิหนาวๆเนาะ ลม หลังจากที่ร้อนมาหลายมื้อแล้วเนาะ ร้อนก็ร้อนแรงอีหลีเนาะ มื้อนี้อากาศก็สิเย็นๆ เสื้อ หมวกเสื้อถุงมือเพิ่นเนาะ อุ่นแล้วก็นอนหลับแล้วบัดนี้ หลังจากมาแต่โรงหมอก็ไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลยเนาะ มีเวลาถ่ายคลิปถ่ายนั้นเลย อยู่กับลูกตลอดเลยเนาะ เพราะว่าต้อง ปั๊มนมเนาะ ปั๊มนมแล้วก็เอาให้ลูกกินเนาะ สองคน ทั้งปั๊มทั้งกินก็ เกือบสองชั่วโมงเลยเนาะ เพื่อแล้วแล้ว เอ็นหันเอ็นนี่เล็กน้อยก็ฮอดเวลา ปั๊มนมต่อกินนมอีกเลยเนาะ ไม่มีเวลาว่างเอ็นแนวอื่นเลยเนาะ เพราะว่าอยู่โรงหมอเขาให้ดูดนั่นเนาะ ดูดขวดนะ วันนี้นมแม่ก็นานมาเนาะหลายมื้อ พอมาออกจากโรงหมอแล้วมา เอาเฮา เอาลูกเอากินเต้าเนาะ ลูกมี ยอมดูดเลยเนาะ ขนาดขวดมันยัง บ่ค่อยดูดเลยเนาะ ดูด บ่เก่งเนาะ บ่ค่อยกิน ตอนนี้ก็เริ่มสิไข้ๆแน่แล้วเนาะ เริ่มกินได้แน่ ตอนแรกก็ กินน้อยเดียวเนาะ ต้องได้ ปลุกต้องได้นั้นปลุกลูกมากินเนาะ กว่าเพิ่นสิยอมกินตอนนี้ก็เริ่มไข้ๆแน่แล้ว เริ่มกินแน่แล้ว แต่ว่ามีดูด เต้าแม่เลยเนาะ แม่ก็ต้องได้มาปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มแล้วก็ต้อง มาลูกกินนมต่อ กินนมแล้วเก็บล้างขวดนมล้างเครื่องปั๊มนม หมุนเวียนกันไป แบบนี้เนาะ ไม่มีเวลาไอ้นี่เลย แม่ก็แทบสิไม่มีเวลาพักเลยเนาะ อยู่โรงหมอ สองมื้อสามคืนเนาะ แล้วก็ออกมาแต่โรงหมอ มาพักอยู่เถียงนาเราเนาะ พักอันนี้ก็ได้แต่อันสองมื้อเนาะ พอดีเป็นสี่มื้อ มื้อที่ห้าก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาลูกเบิ่งลูก เปลี่ยนผ้าอ้อมหยังให้ลูกเลยเนาะ เฮ็ดเองเลย ช่วยกันกับพ่อเพิ่นเนาะ สองคน ใหม่ๆเราก็มีกล้าจับแรงเนาะ ย้านแต่นั้นเนาะ เขายังน้อย อาบน้ำอาบหยังก็ยังย้านหลุดมือหลุดนั้น ต้องค่อยเช็ดค่อยนั้นเอาเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเคยมือแล้วเนาะ เฮ็ดหยังก็ เพราะว่าเราก็มือใหม่เนาะ ไม่เคยอุ้มเด็กน้อยจับเด็กน้อยจักเทื่อเลยเนาะ ทั้งสองเลยกับพ่อเพิ่น มือใหม่ๆเลย อาการของแม่ก็สิเซาซาแหน่เนาะ เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแด่เนาะ กับเราก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ตลอดเลยเนาะ ต้องนั่งนานพร้อมเนาะ เนื่องจากปั๊มนมเอาลูกกินนม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ช่วยกันสองคนก็ยังบ่อันนั้นเนาะ เพราะว่าลูกก็สองคนอยู่เนาะ เราก็มือใหม่แหน่ แต่ก็ยังดีเนาะ ตอนเพิ่นนี่เพิ่นอันยังบ่อันมักไห้ปานใดน่ะเนาะ เพิ่นก็สินอนหั้นหลายกว่าเนาะ แต่ก็ยังบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดหยังเลยเนาะ แม้แต่เวลากินข้าวกินหยังก็ยังบ่ได้เป็นเวลาเลยเนาะพ่อกับแม่ เพราะว่าเอาลูกก่อน ลูกกินนมเปลี่ยนผ้าอ้อมหยังให้ลูกให้ลูกนอนก่อน จึงได้หาแนวกินเนาะ อืม อาจสิเมื่อยแหน่เนาะแต่ก็อดทนได้เนาะ เพื่อลูก เห็นเขาแข็งแรงเห็นเขาใหญ่มาก ก็ดีใจแล้วเนาะ นมแม่ก็ยังบ่หลายเนาะตอนนี้ ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะไปหา แนวกินข้าวก่อน จักหน่อยสิฮอดเวลาเพิ่นกินนมอีกเนาะ ตอนนี้ก็อยากให้เพิ่นกินตรงเวลาเนาะ กินเป็นเวลา
เลิก